นะครับทุกจุดทุกมองปลอดภัยเดินกระเท ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานวุฒิชัยเบิกฟ้าจงโชคดี3 2 1ไป ดันไปลูกดันไปลูกดันไป ลำดาบ
โอ้ย
ครับเบิร์ดสมบูรณ์ เบิร์ดสมบูรณ์
วุฒิชัยเบิกฟ้านะครับบนฟ้านี่
ครับทีมงานของชัยจราจรนะครับ ขยับเลยครับชัยจราจร ครับลำดาบเบรกได้ขวางได้แต่ตำแหน่งบอสูงนะครับ หางเบาๆนะ ครับต่ำจากควันสุดลงมาจาก สองหน้ากล้องนะครับทางด้านซ้ายนะครับ ครับจุดหางพานมันจะเป็นน้ำเงินบางๆนะครับ ครับเสียเบ้เสียเบ้ มาหาสารวัตรสืบอยู่ทาง สุดจะเวลากะทีเด้อเสียเบ้ ครับเท่ากับขาวสลับกันนะครับ กำลังเลย160นะครับ ครับกำลังสิขยับมาเป็นช่องน้ำเงินนะครับบ่แม่นนี่ก็สิบ่อยากเหลียวเบิ่งไกลต่ำๆอยากเหลียวเบิ่งสูงๆเพื่อมันได้จาวแล้วนะ มันก็เลยเหลียวหาหม่องสูงๆบั้งไฟมันก็อยู่ต่ำๆอยู่ นกปากห่างมันบ่หลายบ่แถวนี้มันเซินเอาหางขึ้นไปอีกได้ไปจัง มันบ่อยู่ไกลถ้ำครับด้านปลายของน้ำเงินน้อยๆจะแจ้งนะครับ
วุฒิชัยเบิกฟ้านะครับ
ครับกำลังได้ 200
วุฒิชัยเบิกฟ้านะครับ บน อากาศนี่นะครับ
โอ้ยไปสูงอีกตัวนี้จักหน่อยแน่ก็บ่ได้เนาะหางเบาครับ
เบาคักละประเภทหางนั่น ครับกำลังได้200ครับ40นะครับ ว่าเป็นหมาเลียตอง ครับกำลังได้260เบิ่งเลข300นี่แหละพี่น้อง ครับปืนใช้เลข300นี่ละ ไปว่าจังสี่ซะบอกไฟม้วนเหลือเราบ่ต้องจูดดอกมันเบิดเงินเล่นล่ะ เอาไปจูดมือใหม่ซะ
บัดเมื่อวานคือบ่ยังจังก็คือบ่เว้าจังซี่ผู้ยังว่านั่น
<laughs> เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝั่งนั่นละนะครับ ครับหลุดจากผักข้าวมาเป็นผักขาวสลับกับน้ำเงินครับ ครับได้ปองคักแล้วบุตรเลย ตามลงมา ตึง300พอดี
300พอดีนะครับวุฒิชัยเบิกฟ้า